อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์ นะครับ นักเรียนครับวันนี้เราจะมาเรียนในหน้าที่4นะครับ กีรอตีในหน้าที่4นะครับ นักเรียนเปิดในหน้าที่4กันนะครับ ใน คลิปที่แล้วนะครับเรายังอยู่ เครื่องหมายฟัตฮะห์กัสเราะห์นะครับ คลิปนี้นะครับเราจะอ่าน ในหน้าที่4เป็นต้นไปนะครับ ในตำแหน่งของเครื่องหมายนะครับในตำแหน่งของเครื่องหมายฟัตฮะห์กัสเราะห์นะครับ ในตำแหน่งนี้นะครับนักเรียนสังเกตนะครับ นักเรียนสังเกต ตรงที่ ขอไปครับ นะครับ นักเรียนสังเกตนะครับตำแหน่งนะครับ ที่1นะครับข้างหน้านี้นะครับ1 2นะครับ3จะเป็น ฟัตฮะห์กัสเราะห์ฟัตฮะห์ ฟัตฮะห์กัสเราะห์ฟัตฮะห์อันนี้คำแรก บรรทัดที่1นะครับ จะเป็นเหมือนกันเลยฟัตฮะห์กัสเราะห์ฟัตฮะห์ บรรทัดที่2จะสลับกันแล้วนะครับ ไปดูตัวที่3นี้นะครับ นี่ตัวที่3เป็น ฟัตฮะห์ กัสเราะห์ กัสเราะห์นะครับแล้วก็ บรรทัดที่3เป็นต้นไปนะครับ ก็จะสลับ ไปเรื่อยๆนะครับ ข้างหน้า ฟัตฮะห์กัสเราะห์2 3เป็นกัสเราะห์นะครับ เพื่อที่เราจะได้ฝึกในการออกเสียงนะครับในการออกเสียงแต่ละตำแหน่งนะครับ เรามาอ่านกันนะครับ มาอ่านกัน ตามคุณครูนะครับ บรรทัดแรกเลยนะครับ ซอฮีรอ ลาอีบะ ฟากีรอกาฟบรรทัดที่สองนะครับ กาฟีรอ ฟาอีลา ชาฮิดี อาริฟะ รอกีบะ มารีฎอ บรรทัดที่สี่นะครับ จาลีซี ฮามีดะ อาฮาดี บรรทัดที่5ดาคีลา ซาจิดา มานิอา บรรทัดที่6ซอฮีฟะ นาซีรอ ตอฮารีบรรทัดที่7นะครับ วาฮีดา รอฮีมา กอรออานะครับมาดูตัวเลขนะครับ ในหน้าที่3นะครับเราเรียนตัวเลขไปจนถึงตัวเลข ตัวที่3นะครับแต่ว่านี้จะเพิ่มมานะครับ จะเพิ่มมานะครับก็คือเลข4อันนี้1นะครับยังจำได้อยู่ใช่ไหมครับ2นะครับ3นะครับแล้วก็4เพิ่มเลข4นะครับ3นี่อะไรครับอันใหม่4นี่อะไรครับ2นี่อะไรครับ1อันนี้ครับอันใหม่ครับ4อันนี้ครับ2นะครับเก่งมากครับ คุณครูเชื่อว่าบางคนนี้ตอบได้นะครับ ต่อไปครับเราไปในหน้าที่5นะครับในหน้าที่5มาดูหน้าที่5นะครับ หน้าที่5นะครับ หน้าที่5นะครับดูตำแหน่งขอไปครับ หน้าที่5นะครับ เอาใหม่นะครับ ดูหน้าที่5นะครับตำแหน่งที่1ฟัตฮะหมดเลย2 3ดูอันนี้นะครับฟัตฮะ กัสเราะห์ กัสเราะห์ อันนี้ ฟัตฮะ กัสเราะห์ ฟัตฮะ นี่เป็นการฝึกเป็นการสลับที่สลับตำแหน่งเป็นการฝึกให้เราอ่านนะครับ เรามาอ่านพร้อมกันนะครับ ขอโทษทีนะอ่านตามคุณครูก่อนนะครับอ่านตามคุณครูก่อน ครับ บรรทัดแรกนะครับ วาอาดะ จาลิซี กาบีรอบรรทัดที่สองนะครับ รอกอดี อาริฟะ ซาจาดีบรรทัดที่สาม รอฟีซา รอฟีซา นาลอฟะ มานาอี บรรทัดที่สี่ รอจาอะ ฮามีดี กาติบะ บรรทัดที่ห้า ฮามีนา รอริฟาริชา อาฮาดี บรรทัดที่หก วากีฟา จามีอะ รอจีลี นะครับบรรทัดสุดท้าย นาซอรอ กอซีรอ วาลีดีนะครับมาดูตัวเลขนะครับเมื่อกี้ถึงเลข4อันนี้เพิ่มมาเป็นเลข5นะครับ เลข5นะครับ อันนี้อะไรครับ4อันนี้อันใหม่5 1 2 3 4 5นี่อะไรครับ3 5นะครับอะไรครับ2เก่งมากครับ ครูเชื่อว่าหลายๆคนก็ได้ตอบนะครับได้ตอบนะครับถูกต้องนะครับ ต่อไป เราไปหน้าที่6นะครับไปหน้าที่6นะครับ หน้าที่6เป็นเรื่องฟัตฮะห์กัสเราะห์หน้าสุดท้ายนะครับ ต่อไปเรามาดูตำแหน่งนะครับตำแหน่งก็เหมือนเดิมนะครับเขาจะสลับ คุณครูจะไม่อธิบายแล้วนะครับว่าจะสลับกันไปมาไปมานะครับ กัสเราะห์ฟัตฮะห์กัสเราะห์กัสเราะห์สองอักษรบ้างนะครับเรามาอ่าน บรรทัดแรกนะครับไปถึงบรรทัดสุดท้ายนะครับ บรรทัดแรกนะครับ กาลากีลาบี วีลาดี จิฮาดี บรรทัดที่สองรีกอบี กีรอมี ซาลีมี บรรทัดที่สามมีนาดี ฮิซานี กาซีรอ บรรทัดที่สี่มีลาดี คีตอบี อาฮาดี บรรทัดที่ห้าวากอฟี ลอฮีรอ กอฟีกอฟารีบรรทัดที่หก วิกอยา มานาอา คอตามี บรรทัดที่เจ็ดดอรีบี จาฮีลา กีรอมานะครับ เก่งมากครับ ต่อไปเรามาดูตัวเลขกันนะครับเรามาดูตัวเลขกันนะครับ เรามาดูตัวเลขกันนะครับตรงนี้ เพิ่มมาเป็นเลขอะไรครับเพิ่มมาเป็นเลข6นะครับอันนี้เลขอะไรครับ4อันนี้ครับ5อันนี้ครับอันใหม่นะครับ6 4อันนี้ครับ6อันนี้อะไรครับ2อันนี้ครับ3อันนี้ครับ6อันนี้ครับ5สุดท้าย6นะครับ นะครับฝากนักเรียนไปทบทวนนะครับตั้งแต่หน้าที่4 5 6อันนี้เป็นหน้าที่นักเรียนจะต้อง อ่านเป็นการบ้านนะครับหน้าสุดท้ายนะครับ วันนี้เราเรียนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์